สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะสำหรับการสุ่มลง ranking นะฮะวันนี้ก็ไปสุ่มนะ เรียกว่าร่วมอาทิตย์เลยทีเดียวที่ไม่ได้ลง ranking มาวันนี้ผมขออนุญาตใช้แผนเดิมนะเป็นแผนของเป๊ปแต่ถ้าคลิปนี้ถึง สี่ร้อย ไลค์ครับ คลิปหน้าเราจะมาสุ่มโค้ดด้วย ก่อนไปสุ่มนักเตะฮะ มาวันนี้ เฮ้ย โอ้โห มาปุ๊บผมก็ได้ใช้ฮาแลนด์เลยอะครับผม เนี่ยได้ข่าวว่าฟีเจอร์จะมาด้วยอะถือว่าลองไปเลยนะฮาแลนด์ครับ ไปต่อ ปีกซ้ายครับอื้อหือฮาแลนด์มาเปิดหัวครับ แม่อารมณ์ดีเลยอะเปิดหัวมา ดีๆเลยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าได้เล่นเนย์มาร์ โอ้กริสมันครับของบาซ่าได้อยู่ฮะ มาครับที่ปีกขวาครับจะได้เล่นใครครับวันนี้ โอ้เมื่อกี้คิดว่าได้เนย์มาร์นะที่จริงครบเลยนะตัวโหดๆเฮ้ย โอ้โหไม้เขียวครับกรีนวูดจากแมนยูได้อยู่ นะครับมาที่กองกลางตัวรุกครับ วันนี้ใช้เป็น playmaker นะคนหนึ่ง นะครับโอ้โหไม่ใช่โอซิลดีแล้วนะฮะ โอเคมูเซียล่าของบาเยิร์นครับแล้วก็ไปเป็นที่กลางรับนะ กลางรับสองคนนะวันนี้ขอแบบแน่นๆหน่อยเพราะว่ากลับมาเล่นนะ น่าจะตึงนะวันนี้นะฮะ มาครับอุ้ยอือหือเฮ้ยอุ้ยจอจินโญ่ของเชลซีครับได้อยู่ มาครับคู่หูจอจินโญ่ครับ จะไปตกที่ใคร นะครับขอแน่นๆหน่อยจอจินโญ่มันไม่แน่นไง นะครับขอแบบเฮ้ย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  โอ้ยเปิดตีได้อยู่ได้อยู่เด็กอาร์เซนอลนะครับ iconic อาร์เซนอล มาที่แบ็คขวาครับ แบ็คขวา ขอแจมแจม อุ้ยไม่เฮ้ยโอ้โหคาฟูเฮ้ยได้อยู่อะคาฟูได้อยู่นะ แบ็คขวา iconic นะครับต่อด้วยแบ็คซ้าย แบ็คซ้ายของงามๆครับโรเบโตคาร์ลอสอะไรเงี้ย นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อ๋อลุคชอโอเคลุคชอจากแมนยูฮะ มาที่กองหลังครับ จะได้ใครครับวันนี้ยืนคู่ ขอแบบปักๆหน่อยนะเพราะว่ากองกลางเราแบบไม่ค่อยแบบแข็งแข็ง โอ้โหจอโจ้คิเอลินี่ ได้อยู่มาฮะของยูเว่ คู่คิเอลินี่แหละ สำคัญครับว่าจะได้ใครมาคู่ โอ้โหกลับมาเล่นในรอบหนึ่งอาทิตย์ครับสุ่มนักเตะลง ranking ปัญหาคือนักเตะเยอะนะ เลือกเล่นไม่ถูกครับเป็นปีเก้โอ้โหช้าทั้งคู่นะ พี่เอก็ช้าปีเก้ก็ช้านะ โอ้โหงานเข้าแล้ววันนี้ ถ้าเจอสายโยนเนี่ยได้อยู่แต่ถ้าสายแทงช่องเนี่ยยากเลยนะ มาฮะประตู โอเคครับมาร์คอังเรเตสเตเกน โอเคนี่ฮะรูปแบบแผนผมนะเดี๋ยวไปดูว่าจัดยังไงนะก็หน้าตาแผนประมาณนี้นะครับระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม ของเป๊ป กัวดิโอล่า นะฮะมีฮาแลนด์ครับตัว base player คนหนึ่งนะแล้วก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวไปลง ranking ก็มาครับผมแต้มเนี่ยต่อจากอ่า คืออีกหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วอะนะครับต่อจากนัดนั้นแหละนะครับนัดที่อยู่ในช่องนัดล่าสุดนั่นแหละนะครับผมมาวันนี้ครับจะเจอใครครับในรอบ หนึ่งอาทิตย์ โอเคครับอัปเดตแล้วด้วย นะครับปืนใหญ่ของเราครับวันนี้ใช้ทีมอาร์เซนอล โอเคฮะหนึ่งหนึ่งเก้าสามครับชื่อเนี่ยออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ มาครับทีมก็ได้อยู่สำรองโอเค ไปเปลี่ยนชุด กันหน่อย โอเคไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้งไปฮะ โอ้โห มันจ้าอีกแล้วครับทีมนี้โอ้โห iconic บึ้มฮะ ดิโดนะครับโดแจกเมสซี่แจกนะครับกราเบียนนะครับบาติสุต้านะผมขอเรียกว่าบาติโกนะครับฉายาเขานะครับกองกลางสามคนเนี่ย แน่นเลยนะฮะจัดไปครับตัวตึงอีกแล้วนะ กองกลางเนี่ยแน่นมากนะเมื่อกี้กิ๊กใช่ไหมกิ๊กสโคเบคแฮม นะครับใช้ฟูลแมนยูด้วยนะครับบูทบูทแมนยู มา ในรอบหนึ่งอาทิตย์ครับมาดูซิว่าสนิมจะเกาะหรือเปล่านะในแรงค์ฮะ มา อาร์เซนอลนะวันนี้ ขอแบบแจ่มๆหน่อยมีมีหลายคนนะบอกว่ารออยู่นะครับรอสุ่มนักเตะอยู่ก็จัดให้ครับคลิปนี้ มาฮะ คลิปนี้นะสี่ร้อยไลค์ครับเดี๋ยวผมจะสุ่มโค้ดด้วยนะครับผมทำไว้รอแล้วอย่างต่ำเนี่ยมีหกคนแน่นอนโค้ดนะครับหน้าคู่ก็มีหน้าสามก็มีหน้าเดี่ยวก็มี มาฮาเลนบอกขอก่อนผมตัวกิสมัน เอ้าโอ้ยได้อยู่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ได้อยู่นะ กลับมาภายในหนึ่งอาทิตย์ครับ เฮ้ยได้อยู่ ไหว ได้ไหมเปอร์ตี โอเค มากิสมันเบิ้ลไวมาฮาเลน โอ้ยอุ้ยโหเกือบได้ มาที่คาฟูครับพี่เบค เดี๋ยวจ่ายมาพี่โดเล่นกับเฮ้ยโอ้โหมีเนมาลงมาแทนเมสซี่ ผมโคตรอยากได้เลยนะเนมา feature เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยรู้กัน ถ้าผมเปิดได้เนมานะผมสุ่ม ทุกวันแน่เพราะว่าผมอยากเอาเนมาลง ranking นะ มาลูกชอ ลูกชอบอกส่งกลับมาครับที่จอโจคีนี่ แล้วมากองกลางครับที่เปอร์เต้ไหลมาสั้นๆครับ ปากอีกทีที่กรีนวูด เห็นฮาแลนด์ลูกนี้เบิ้ลกลับมาให้ไวครับมูเซล่าแล้ว ยังติดครับแล้วยังได้ครับอองตวนกรีสกรีสแบบ มันกรีสกรีสนะครับผม double touch ไปทีหนึ่งเมื่อกี้ มาเป็น corner kick ครับจากมูเซล่าโยนเข้ามา สกัดแล้วโอ้ โห คาฟู แหม่ซ้ายเรด้านะครับ เนี่ยถ้าเข้าเนี่ยสวยเลยนะเมื่อกี้แอบติดแบบ ดิ่งดิ่งหน่อยนะ สวย แล้วสวยฮะกิฟมัน มาที่ฮาแลนด์ได้อยู่ครับลูกโป้ แล้วได้ฮาแลนด์ขอแบบเต็มข้อขอแบบเต็มข้อเรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์ ได้อยู่จังหวะฉาบฉวย นะฮะฮาแลนด์ครับ เอ้ยชื่นใจหน่อยแต่ไม่ใช่โดนโดนไวเนี่ยโอ้เอ้ยเฮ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 ้ยขอหน่อยลูกแบบนี้ไม่ควรเสียนะครับแล้ว นั่นไง ผมว่าแล้ว สองหนึ่งครับจากนี้มา ลูกแบบเนี้ย รู้ทั้งรู้เว้ย ว่าสมาธิอ่ะควรต้องมีเนี่ยผมกลับมาอย่างนี้อีกแล้ว นะพอมาเล่นบ่อยๆเนี่ย เหมือนเล่นกับบอทไงติดกับบอทว่าบอทมันไม่ทำนะแต่เล่นกับคุณผู้ชมเอ้ยแต่เล่นกับแบบลงแรงกิ้งเงี้ย สำคัญมากๆนะคุณผู้ชมนะ คือจังหวะเขี่ยบอลเนี่ย คือแบบ จริงๆผมเจอโคตรบ่อยอ่ะ เขี่ยปุ๊บโดนโอ้โหแล้วเปิดมาแล้วพี่เบ๊ก บ่นไม่ได้ครับเลวานพักมาลูกนี้โอ้โหตบเข้ามาได้ด้วยเนมาเข้ามาโรนัลโดแล้วก็เรียบร้อยครับผม ไง นะครับบ่นเยอะไง นะฮะสองสองเลย โอ้โหเสียดาย เสียดายมาก คือเสียสมาธิมากเลยนะโอเค มามูเซล่าแบบขอที่ฮาแลนด์ฝากมาพลิกอย่างนี้ต้องบอกเลยว่าเต็ม เซฟไปได้ครับ พออย่างนี้แล้วไม่เข้ามงเข้ามุมนะ มามูเซล่าครับบอกหักนิดนึง แล้วครอสเข้ามาฮาแลนด์ จัดไปหนึ่งคานนะ โอ้ได้ทักทายอยู่ได้ทักทายอยู่ แสดงว่ายังโอเคอยู่ นะครับผม คือจะยิงยิงคานมันไม่ยากไงเห็นไหมเมื่อกี้ยิงโดนคานนะแต่ประตูเป็นคานนะงงวะ มาต่อครับแล้วเนมาสิทธิ์ปีเก้แต่แต่เหมือนจะไม่โดนฮะมาที่จอจินโยเข้ากลางง่ายๆครับยังติดอีกครับพอสโกแล้วมาที่เนไม่ถึงครับเนไม่มาเบอร์ตีโอ้โหจ่ายคุกคลิกคุกคลิกอย่างนี้ฮะโดนแน่โอ้โหได้อยู่ โอเคเข้ามือฮะ เล่นอย่างเงี้ยทรงออกอีกแล้ว นะครับเล่นแบบเนี้ยออกอีกแล้วครับไม่แพ้ก็เสมอดูทรงแล้ววันเนี้ย ต่อบอลไม่ได้นะครับ โอ้แล้วมาอีกแล้วเนมาแล้วอื้อแล้วจะโอ้โห เหลือเชื่อลูกนี้ยิงไม่เข้า นี่ทรงมาแล้วนะครับทรงมาแล้วเกมเนี้ย ไม่โดนก็บุญแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเนมายิงนะฮะแล้วโอ้โห แมนยูบุกทางนั้นครับช่วงนี้ แล้วมาที่พอลสโค ตะโคบอกเปิดมาเสร็จปีเก้ เฮ้ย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 คีเอใจเย็นดีนะเลวานไปดักฝั่งนี้โอเค จบครึ่งแรกไปครับ สองสอง บอกเลยว่ามาแล้วนะครับกลิ่นตุตุแล้วนะครับเกมนี้เนี่ย ตั้งแต่ผมนำนะ คือกระท่อนกระแท่นเลยนะฮะมาชมต่อ ครึ่งหลังครับที่โรนัลโดเล่นกับเลวานพลิกมายังติดฮาแลนด์ครับ เมื่อกี้นี่ฮาแลนด์กับเลวานใช่ไหมก็ในชีวิตจริงนะฮาแลนด์ ก็เรียกว่าตามรอยของเลวานได้อยู่นะในบุนเดสลีกา นะครับอนาคตเนี่ย ดีเลยนะฮาแลนด์นะครับลูกชอ ยังติดพอลสโคครับผม แล้วก็ยังเป็นลูกทุ่มของเรานะครับอาร์เซนอลนะลูกชอ มาที่จอจินโญ่ครับ แล้วจ่ายมาสวยๆคาฟูเข้าไวครับแล้วโยนครอสขึ้นมาตรงกลางเสร็จครับ โอ้โหแต่ยังติดพี่เบคแล้วครอสมาอีกทีโรนัลโดจับอย่างนี้ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเข้าทางโดอีก แล้วคาฟูเติมมาที่พอลสโคโอเคติดลูกชอฮะ จอจินโญ่ถึงด้วย อือหือกริสมันใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคฮะเดี๋ยวโอเคได้อยู่นะ พีเอฮะครอสขึ้นไปก่อนครับด้านขวาครับที่คาฟู ตั้งกันใหม่ครับ แล้วโอเคจังหวะแรกสวยฮะ มูเซล่ากรีนวูดมีคล้องครับมีคล้อง โอ้โหเสียบลูกนี้โอ้สวยจัดเสียงได้นะเปิดตี เปิดตีมองแล้วกรีนวูด เข้ากลางหน่อยสวย อือหือคาฟูฮะ ได้ โอ้ชนละมุนมากเลยวันนี้ อะไรวะเนี่ยกลับมาเล่นในรอบหนึ่งอาทิตย์นะมันต่อเกมไม่ได้เลยเหรอวะ อะไรวะ โอ้โหเฮ้ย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 โอเคมูเซล่ามาที่เปิดตีครับ มาสวยอะคาฟู เข้ากลางได้ด้วยวิ่งหน่อยหาเล่น หาเล่น สวยโอ้โห อุ้ยได้ได้ได้ อือติดเซฟโอ้โห เกือบได้ฮะซ้ายฮาแลนด์ลูกนี้ โอ้แล้วแมนยูมาอีกแล้วฮะ แล้วพี่โดเล่น กับเลวาน จ้าโอเคได้อยู่ มาจอร์จินโญ่ สวยครับคริสมันตบด้วยขวาเข้ามากรีนวูดไปที่มูเซียล่า คาฟู เข้ากลางครับมูเซียล่าแล้วฝากมายังได้ครับกรีนวูดแต่ไม่ได้ฮะ โคบอกโยนขึ้นมา โอเค โอ้แต่ยังติดพี่เบคแล้วแทงมาอีกแล้วครับปีเก้ เฮ้ยลูกชอ โอเค มาครับด้านข้างจอร์จินโญ่ มูเซล่าครับ เปิดตี ไปขวาสุดนะคาฟูเยี่ยม เป็นวูดเราวิ่งนิดนึงหาเล่น โอ้ยกิน โดนบล็อกแต่ยังได้ใจเย็นๆโอ้ยไม่เข้า ผมว่าผมใจเย็นแล้วนะเมื่อกี้ นิดเดียว ครอสเข้ามา เอ้ยโอ้โหมัน มันโหม่งไม่ได้อีก โอ้โหเมื่อกี้ผมว่าผมใจเย็นแล้วนะแต่ยิงเบามากเลย มาแปดสิบสองนาทีฮะ แล้ว ปีเก้ได้อยู่ ติดอีกแล้วครับแดนกลางคุมไม่ได้เลยแล้วหลุดมาอย่างนี้พี่โด เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมสามประตูต่อสองฮะ นี่ไงแน่นอนจริงๆอ่ะเกมนี้นะโอ้โหนำสองลูก นะครับโดนกลับสามสองครับโอ้โหเกินเก่งมากเลยอ่ะ โอ้โหเหลือเชื่อแล้วต่อบอลโคตรดีหน้าคู่เขาเนี่ยโอเค เสียฟาวอีก อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้เกมนี้เนี่ย มาโดนะครับเมื่อกี้ แม้แต่ของจริงอยู่แล้วนะโรนัลโดนะครับจาก ยู เอ็น ซี เอฟ เนี่ย โกสโคเล่นสั้นมาอัลฟอนโซ โอ้โหปาดมาขวาเลยครับแล้วเข้ากลางที่พี่เบคยิงยังติด แล้วบอลยังได้ครับแล้วคาฟูกลับมาสเตเกนหวดขึ้นมาครับ ตัวเวลาสองนาทีไม่ได้อยู่ โอ้โหไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย น่าจะเสร็จเนมาแทงมา ไม่โดนก็บุญแล้วช็อตนี้นะ ล้ำหน้าไปครับได้อยู่แต่น่าจะหมดป่ะ ถ้าผมเปิดเนี่ยหมดอยู่แล้วนะครับเปิดเนี่ยน่าจะเป่าเลยแหละดูทรง นั่นไง ก็คลิปนี้ ขึ้นนำสองลูกนะโดนไปสามสองครับแพ้ตามระเบียบโอ้เล่น ต้องกลับมาใหม่ละนะฮะเอาใหม่เอาใหม่นะฮะสองสามครับเดี๋ยวไปดูว่าใครโอ้ฮาแลนด์เกือบได้คริสเตียโนโรนัลโดฮะ เจ็ดจุดห้า เดี๋ยวไปดูว่าแต้มจะลดเท่าไหร่นะ น่าจะเยอะแหละนะครับ โอเคฮะสิบหกแต้ม ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ